มรเทพ แสดงในกันที่สี่นิมนต์ครับ
บัด นี้ ตอนนี้พ้องเมื่อสุริโยขึ้น บูรพา ฟ้าไม้ลมพัดต้นดอกไม้ กระจันคู่ดอกกินหอม เนและเมฆแล่นล้อมกระเดือนเลื่อนกลางหาวตกถึงข้าวเดินไป กะปากวังเวียงไว้ ชวนเอานางมาสีไทยกับบุตรตาสองคน เนโคจสารกุญชร เนอาชนะหมู่มากะทั้งพร้อม ดอกโลดลา เนเสียงโมนีบริจาคทานหมดโยมเอ้ยของที่มีในครั้งทอดทานเสียเกียง จึงบอกนางมาสีไทยให้เตรียมตัวอุ้มลูกเด่นน้อย ให้นางอุ้มลูกน้อยคือนางนาฏกันนาส่วนว่าชาลีปีปองเสี่ยวอุ้มเน มาสีฟุ้มไฟให้ชนละทาอุกอัง เดี่ยวหอดหลังคืนก็ปองให้อะไรราชวังหลวงหัดใหญ่ เห็นแต่ปราสาทกวง สอมสอมณีนิน เนปิดหลังคืนน้อเลี้ยวดู พระเนตรน้องห้ำแก้มตาเดียวมองวังกวาง บางทองมันเคยนั่ง เนเลี้ยวขึ้นหลังได้แต่ให้ น้ำตาย่อยดอกยาวลุง เนในตอนนั้น องค์พระเวสสันดราวก็บอกว่าสาเดืองนางเอ้ยระยะสิเพื่อนน้อเลี้ยวหลังสิต้อยต่ำน้อต่อตอง ซื้อว่าเที่ยวในห้อง โลกาฝากกะแยงบาปเป็นเป็นเลยบาปบุญเป็นผู้แต่ง เนปรารถนาโนบ่ได้ก็จำให้ภาควัง เนแต่ก่อนเนาอยู่จังเสวยราชเป็นกษัตริย์นางเอ้ยบัดนี้เฮาคอยพัดดอกปากหวังเวียงกวางเลยนางอย่ามัวเมายานการเดินทางสิหยุดย่อน เนน้อยหนึ่งแดดสิฮอนตีนเจ้าสิเปื่อยพอง ในตอนนั้นพระเวทเว้าต่อน้องออมออมปะลมอ่อยเดโน ละข้าวมือพลอยเวียงวังเบิ่งกันสนอน้อง เนบุญพลาน้ำตองคงได้คืนนครเรศเหตุมันมีจังสี พระนางน้องให้คอยเปลี่ยน เนี่ยถ้าน้องคิดใครได้ประสบโศกความสุขนางเอ้ยก็บอกควรนอตามผัวดุงมานอปันนี่ชื่อว่าคีรีกวางกวางประชามันเดินยากปากกะเว้าอยู่จอยจอยสงสารหน่อยหน้าตะเพียง เนี่ย เอืองในข้าวนั้นก็เป็นฤดูแล้งป่าไม้ปงพ่อลงเลงโยมเอ้ยได้ยินเสียงเลไลจักจันอีแมงงวง นกกาเว้ามันขันงวงเสียงท้องอ่อยอินได้ยินเสียงหำไห้มาเสียไทยกามุนมอง เดือนสีฟ้าห้อง ลมพัดช่วยเขา พัดตำเงานอสาขา สัวประเดี๋ยวเลยยายทุกขากายไปแล้วเหลียวขึ้นมือจุ่มคุมเนี่ยเดียวเห็นฟ้าห่อห่มขั้นความกุมเนี่ยทั่วตะลัง เนี่ยเลื่อนเลื่อนตั้งใหญ่ไหลพาดมีคู่เดียวเห็นว่าประตูสูงคอยระวังดอกทางหน้าเขาสุวรรณคีรีขามน้ำคล้องก็แข็ง เนี่ยแดดแห่งเผาคนแห่งลา คันดูหน้ากะลาเหลือง ในขณะข้างนั้นแหละสองอ่อนน้อยวันเดียวกินผล เตโน นางกะนาอยู่นมเอวควรกินจู เนนายดูนอสองน้อยวอนอ้อยเว้าแม่คนเฟืองไฟมากแหวแอแล้วก็เอวเอา ในขณะครั้งนั้นเนเทพเจ้าได้ยอมนอดนอบันดลเตโน มาสีเก็บเอาผลรับประทานทั้งปอน เน คำมานอนในดาวปลาหินเลยบ่อุ่นเอาหัวหนุนนอทอนใหม่ ยุงหินกะไตตอม เนดึกมาแล้วดึกมาแล้วน้ำหมอกจ่อยห้ำหัวบนใบตองตีนอ สองกะมานอนอิงเมียคิงดอกเคียงข้าง ยินแต่ฝูงเสือสร้างนอนข้างอยู่กลางป่าองค์ราชาประเวศเจ้า บ่มียานดอกโยนภัยเอ เนพอมีเทพทนไทยมาพิทักษ์องค์กษัตริย์เนโน และชื่อว่าป่วยไพสังกะบ่มีมาไกล เนพออุทัยโนแสงขึ้นอรุณโน อรุณมาเปลี่ยนมือใหม่อาทิตย์พ้นขอบฟ้ามาแล้วจังไปเดิน เลยเราข้ามแม่น้ำสายใหญ่ชลธาชื่อว่าโกติมาลาโลดบ่มีคำหอนเลยถึงนครหลวงกวางนครชัยเกตราชเดินนุ่งเศร้าก็เลยได้ดอกยางกาย เนี่ยพากะลอดป่าไม้เข้าเขตภูเขาสูง ไม่ นั้นมีดวงหอมตลอดในลำต้น เนี่ย ไม่นั้นมีดอกหอมตลอดในลำต้นภูเขานั้นเขาเอิ้นคีรีคันธมาศถึงจะตกแม่น้ำก็เลยเข้าไปพักเศร้า เนี่ย ตกหอเท่าสาโบกครณีมุนจรินสาสีกับพักเศร้าเพียงนั้น เนี่ย ในตอนนั้นไปเห็นบันดาลไว้สาลางในเขามาเวทโคมังพื้นแผ่นผ้า เพียงกอมดอกเครื่องทรง เน เสร็จเรียบร้อยจังขึ้นสู่ดาวดึงโยมเอ้ยเวสสันดรนอเดินถึงแตกพระไทยทรงเยี่ยม เนเดี๋ยวเห็นศาลาเหลี่ยมมุนีเขียนประกาศองค์พระเวทรู้เรื่อง ก็เลยเข้าว่าปักเสา เนแล้วก็บอกแก่เจ้าน้อยอ่อนนางมาเสียเพียสิเป็นดาบทนางเป็นตาปาสนีอยู่ลงโกมังผาเพียสิสัญญาไว้ นางจำโจทย์ยองนางเอ้ยกามกิเลสนอก่อเกือ พระนางนอง ให้ละเสีย เนบัดนี้นั้น ในตอนนี้เฮาสิบำเพ็ญพจน์เฮาสิบำเพ็ญสร้างเนาสาลากลางป่า สัญญาลับสู่สิ้นหมดเสียงสู่ประการ เนปกตินางนั่นละได้เข้าป่าหาหัวมันส่วนคณะชาลีฝากภาษามีไว้ ไปในดงดอนดาวไปในไผ่ดงกว้างตะวันลงให้กับดาวอุปถัมภ์นอทนเท้าบ่มีใดฝืดเคือง อดเสลียงลูกน้อยกระทั่งพอพระฤาษี ล่วงมานานน้อไหลเดือนกะบ่มีคำหอน เนน้ำในเจ็ดเดือนก่อนแต่เลี้ยงไผ่ปากดินเน อดใส่กินน้อมากไม่กะตังเขาอยู่ป่าไป เนกันต่อไปทั้งนาเรียกว่าสุโศกสมุตโตเป็นพามเบิ่งดูพระคุณเจ้า ไปขอเอาน้อสองน้อยแหลมไว้อยู่กลางป่า วันนาปเวทมีห้าสิบเจ็ดประคาตา ก็จบลงเด้อสำนี พองดีแล้วเสียงกวยลงนั่นเลย เนสันทา สาธุ
อืม